คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเองครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ คนค้นดวงก็จะแนะนำคนที่เกิดทั้ง สิบสอง นักษัตรนะครับ ให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมดวงชะตาและโชคลาภนะครับ ในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจกันครับ ปีชวด สักการะขอพรพระไตรรัตนพุทธเจ้า หรือซัมปอฮุกโจ้นะครับ อธิษฐานขอพรให้สุขภาพใจดี สุขภาพกายแข็งแรง ปีฉลู สักการะขอพรศาลเจ้าพ่อเสือ อธิษฐานขอพรด้านความราบรื่น ลดปัญหาอุปสรรคในชีวิต ปีขาน สักการะขอพรเจ้าแม่ทับทิม อธิษฐานขอพรให้มีเสน่ห์เมตตา เป็นที่รักของคนทั่วไป ปีเถาะ สักการะขอพรองค์ไท้สวยเอี้ย อธิษฐานขอพรให้ชีวิตมีความสุข ความโชคดี มั่งมีวาสนา ปีมะโรง สักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิม อธิษฐานขอความเมตตา ความสงบสุข ปัดเป่าอุปสรรค ปีมะเสง สักการะขอพรปู่ไตฮงกง มูลนิธิปอเต็กตึง อธิษฐานขอโชคลาภ ความโชคดี คุ้มครองป้องกันภัย ปีมะเมีย สักการะขอพร เทพหัวท้อเซียงซือ หรือหมอเทวดา ที่วัดเร่งเน่ยยี่ อธิษฐานขอพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปีมะแม่ สักการะขอพรเทพเจ้ากวนอู และเทพเจ้าม้า อธิษฐานขอพรให้การงานเจริญรุ่งเรือง มีอำนาจวาสนา ปีวอก สักการะขอพรเทพเจ้าเฮ่งเจีย ไตเสี่ยฮุกโจ้ อธิษฐานขอพรด้านความสำเร็จ ความปรารถนา ปีระกา สักการะขอพรเจ้าแม่ทับทิม อธิษฐานขอพรเรื่องเสน่ห์ เมตตา เป็นที่รักของคนทั่วไป ปีจอ สักการะขอพรเทพเจ้าตีจังอ้วง หรือพระกสิทธิคันโพธิสัตว์ อธิษฐานขอพรด้านความรัก สงบสุข ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ปีกุล สักการะขอพร เทพอุ้มสม และเทพเจ้ามังกรเขียว วัดเทพวารี อธิษฐานขอพรความเมตตา คุ้มครองดวงชะตา เสริมพลังโชคลาภ โชคดีมีเงินใช้ ปลอดโรค ปลอดภัยครับ